ลิ่วล้อทั้งหลายของพรรคเพื่อไทยก็แห่กันออกมา ด่าหน้าถล่มธนาคารแห่งประเทศไทย คุณพิชัย นริพทะพันธุ์ถึงขั้นกล่าววาจาหยาบคาย ชี้หน้าด่าบอกว่าผู้ว่าเศรษฐพุฒิมันเป็นใคร เรียนหนังสือจบมาจากไหนทำไมขัดขวางนโยบายของพรรคเพื่อไทย โอ้โห นี่ไม่ได้ใส่ร้ายใครนะ พี่น้องไปหาข้อมูลดูได้ คุณพิชัย นริพทะพันธุ์นี่ ไม่ใช่กูรูเศรษฐกิจ ไม่ใช่นักเศรษฐศาสตร์ใหญ่อะไรที่ไหนครับ เป็นแค่สุนัขรับใช้นักการเมือง ลูกน้องคุณสุวิทย์คุณกิติเก่าหิ้วกระเป๋าตามก้นเขา หลังจากนั้นพอมารวมกับเพื่อไทย ก็มารับใช้เจ้านายตระกูลชินต่อ ไม่ได้เก่งกาจสามารถอะไรครับ ตอนอยู่พรรคเพื่อไทยลงปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ แต่พอมาถึงตอนนี้ก็คงจะดูแลเจ้านายได้ถึงใจถึงกึ๋นแหละครับ จนได้มาเป็นใหญ่ได้เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ แต่สิ่งที่พวกเราต้องคิดคือ ไอ้นี่มันมีดีตรงไหน ถึงกล้าไปด่าผู้ว่าเศรษฐพุฒิดูประวัติเขาสิ คนนี้จบปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยเยล ประสบการณ์ทำงานระดับ world class ส่วนพ่อค้าจิวเวลรี่อย่างคุณเนี่ยมันเป็นใครทำไมบังอาจไปชี้หน้าด่าเขา มันน่าละอายนะครับ